สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี กันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เรามาดูกันที่ Sony Xperia Z สี่ ครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการในญี่ปุ่นแล้วครับ มาพร้อม สี่ สีให้ได้เลือกกันนะฮะ โดย Sony ได้เปิดตัวเครื่องมือถือรุ่นเรือธงตัวล่าสุดออกมาอย่างเป็นทางการแล้วในญี่ปุ่นครับ กับ sony xperia Z สี่ โดยมาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้าจุดสอง นิ้วความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซลครับ ใช้ชิป Octa Core หกสิบสี่ บิต Snapdragon แปดหนึ่งศูนย์ แรมขนาด สาม กิกะไบต์ครับ พร้อมความจุภายในตัวเครื่องอีก สามสิบสอง กิกะไบต์และยังสามารถเพิ่มเติมได้อีกจากช่อง micro เอส ดี สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ครับ กล้องความละเอียด ยี่สิบจุดเจ็ด ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมเลนส์แบบกว้างส่วนด้านหน้าก็มีให้ถึง ห้าจุดหนึ่ง ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ให้มา สองพันเก้าร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ทั้งหมดทำงานระบบ Android ห้าจุดศูนย์ Lollipop ด้วยนะฮะ โดยตัวเครื่องมีสีมาให้เลือกด้วยกัน สี่ สีครับ คือขาวดำทองแดงแล้วก็เขียวน้ำทะเล สามารถอยู่ใต้น้ำได้ที่ความลึก หนึ่งจุดห้า เมตร นาน สามสิบ นาที ความหนาตัวเครื่องอยู่ที่ หกจุดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กรัมครับ แล้วก็มีเฟรมตัวเครื่องเป็นโลหะ ซึ่งบางลงกว่ารุ่นก่อนหน้า สี่ มิลลิเมตร แล้วก็เบาลงอีก แปด กรัมด้วยฮะ ถือว่าสุดยอดจริงครับสำหรับ Sony Xperia Z สี่ ครับ อย่างไรก็ตามเหมือนทาง Sony จะเปิดตัวรุ่นที่ขายทั่วโลกอีกทีหนึ่งครับ ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากนี้ก็เป็นได้ครับ ยังไงติดตามข่าวครับ ทีมงานก็จะเกาะติดกันอย่างใกล้ชิดครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ